สาม สอง หนึ่ง นี่ค่ะ
Wow.
อันนี้ก็จะเป็น
นี้ก็อยู่กับช่อง Ai-Ai Ch.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Ai-Ai Ch ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนไปดูกันค่ะว่าในบ้านหลังนี้มีอะไรบ้าง เฮ้ยทุกคนมืดแล้ว โอเคค่ะ ไปดูกันเลยว่าในบ้านหลังนี้มีอะไรบ้าง ไปกันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูจากด้านฝั่งนี้ก่อนนะคะอุ้ยมืดมากเลยอ่ะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะมีเป็นโรงจอดรถนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์สีม่วงและสีเขียว ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นสกูตเตอร์สีฟ้าและสีแดงค่ะ โอเคค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนที่เอาไว้รีดผ้าซักผ้าค่ะ ในตู้นี้ก็จะเป็นผงซักฟอกอะไรอย่างนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่ทำความสะอาดนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านในบ้านกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวเล็กๆ แล้วก็สามารถเปิดทีวีดูได้ค่ะ แต่แล้วก็มีหลายรายการเลยนะ แต่ขออนุญาตปิดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตู้เย็นที่ทอดอาหาร
Okay.
แล้วก็มีอีกหลายๆอย่างเลยค่ะ ข้างบนนะคะก็จะเป็นพวกเครื่องปรุงค่ะ ส่วนในตู้ข้างล่างนี้ไม่มีอะไรนะคะ ไม่ต้องดูหรอกเนาะ อันนี้เป็นอ่างล้างจานนะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ มีอ่างอาบน้ำ มีอ่างล้างมือ มีชักโครกด้วยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลย อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะคอมนะคะ มีทิชชงทิชชู่ มีเอกสารเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ชั้นบนมีหนังสือวางอยู่นะคะ แล้วก็มีโปสการ์ดเขียนติดไว้ตรงกำแพงเล็กๆน้อยๆนะคะ อันนี้เป็นเตียงค่ะ แล้วก็มีโพมมีพัดลม ซึ่งเป็นไฟในตัวนะคะ two in one ค่ะ แล้วก็มีม่านค่ะ แล้วก็มีนาฬิกาเหมือนกันค่ะ อุ้ยมีโคมไฟด้วยทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันเลย ห้องต่อไปที่เราจะพาทุกคนไปดูนะคะ นั่นก็จะเป็นห้อง นี้ค่ะ ห้องนี้นะคะ ก็เป็นห้องของเพื่อนเขาค่ะ แต่ลืมบอกอะไรไปว่าห้องนี้เลยค่ะ อยู่ในไฮไลท์นะจ๊ะ โอเคค่ะ ไป เราไปดูกันเลยค่ะ ว่าห้องนี้เนี่ยมีอะไร อ่ะทุกคนเห็นทางเข้าแล้วใช่ไหมอ่ะแฮ่นั่นเลยค่ะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นเตียงนอนนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะคอมค่ะ มีนาฬิกาปลุกวางอยู่ตรงนี้ด้วยนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะจ๊ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งมองนะจ๊ะ อย่าเพิ่งมองนะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูแบบแบบอ่ะอ่ะอาจจะได้เห็นจากไฮไลท์กันมาแล้วแหละ แต่สิ่งที่ฉันจะให้เธอดูนั่นก็คือ สาม สอง หนึ่ง นี่ค่ะ
Wow.
อันนี้ก็จะเป็นเปียโนนะคะ และอันนี้ก็จะเป็นกีตาร์ แล้วก็กล่องทั้งสองอันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องห้องสุดท้ายกันเลยค่ะ ห้องนี้เป็นห้องสุดท้ายนะคะ แต่ก็ยังไม่จบการรีวิวนะคะ นี่ค่ะ เป็นห้องคาราโอเกะนะคะ ตอนนี้คือส่วนตอนกลางวันเป็นห้องเอาไว้นั่งเล่นนะคะ เพราะว่าในห้องนี้ ในห้องแบบห้องเนี้ยของเราอะค่ะ ไม่มีที่นั่งเล่นแล้วเขาก็ไม่รู้จะเพิ่มมาตรงไหนแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวขอซูมออกให้ดูนะ เนี่ยเห็นปะว่ามันแน่นไปหมดเลย ถ้าจะขยายคือต้องแบบงานหนักค่ะ ก็เลยยังไม่พร้อมเนอะ โอเคค่ะ เราไปดูต่อไปกันเลย โอเคค่ะทุกคน เราเปลี่ยนชุดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันเลย โอเคค่ะทุกคน การเล่นน้ำนี้อาจจะเป็นการรีวิวไปด้วยในตัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่นอนพัก แล้วก็จะมีฮอทดอกนะคะ ไม่ได้เอาไว้นั่งนะ เอาไว้นอนแบบเนี้ย <laughs> โอเคค่ะ แล้วก็มีน้องเป็ด มีน้องยูนิคอร์น มีห่วงยางธรรมดาสีเขียว แล้วก็มีลูกบอลด้วยนะ อืม ทุกคนคะ เขาว่าเราไปรีวิวกันต่อเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวแต่ก่อนอื่น ถ้าเราจะไปรีวิวอย่างอื่นต่อด้วยชุดแบบนี้เนี่ย แถมเปียกด้วย คงไม่ดีนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันก่อนละกัน แต่คงต้องเปลี่ยนชุดบนบกละค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ เดี๋ยวนะ ทุกคน นี่มันตอนเช้าแล้วเหรอคะ โอ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เรายังไงถึงเช้าแล้ว เราก็จะไปรีวิวต่อค่ะ ไป ไปรีวิวต่อกันเลย โอเค ห้องนี้พาไปดูแล้ว โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นที่ปีนป่ายเล็กๆนะคะ ค่ะ โอเค ต่อไปนี่ก็จะเป็นน้ำพุนะคะ แล้วก็เป็นที่เป็นเหมือนลูกโป่งเอาไว้ปาเล่นนะคะ ปาใส่คนอื่นก็ได้เนาะ หรือว่าจะเล่นอันนี้ก็ได้ อุ้ย เดี๋ยวนะคะทุกคน นี่ เราสามารถมีทรายเอาไว้เล่น อุ้ย ห้ามกิน อ่า ห้ามกิน ห้ามกิน โอเคค่ะ เอาเราลงมาวางไม่ได้ด้วยค่ะ โอเค ช่างเถอะค่ะ ต่อไปเราจะพาไปดูอุปกรณ์ฉุกเฉินตรงนี้นะคะ อันนี้เนี่ยไม่ใช่อุปกรณ์ฉุกเฉินใดๆนะคะ แต่เป็น ที่ทำความสะอาดสระฉุกเฉินนะคะ เผื่อมีแบบใครจมน้ำอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค โอเค เขาอยากรีวิวตรงนี้มากเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเต็นท์ค่ะ เผื่อวันไหนอยากไปปิกนิกจะได้ไม่ต้องออกไปนอกบ้านไกล ก็สามารถนอนพักตรงนี้ได้เลยค่ะ นอนปิกนิกตรงนี้ แล้วก็อุปกรณ์อยู่ในบ้านเนาะ อันนี้ก็จะเป็น เก้าอี้ปิกนิกนะคะ สามารถมานั่งได้ นั่งชมวิวตอนเช้าก็ได้เหมือนกันนะคะ ไม่จำเป็นต้อง มานั่ง ปิกนิกอย่างเดียวนะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จบกันไปแค่นี้ก่อนเนาะใครอยากให้เขามาทำอะไร กับ map นี้กับบ้านหลังนี้กับเพื่อนของเขาก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย